ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็พบพ้อกับพ่อแต้มอีก พ่อแต้มสิพามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง หลักสิบล่างเนาะครับเนาะ เอฟ ซี หลักสิบล่างแบบสองตัวมาตัวเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บ่เป็นสูตรใหม่นะครับเด้อสูตรสูตรเก่าพ่อแต้มใส่มาแล้วงวดหนึ่ง นะครับเนาะ แต่ว่าสูตรนี้ ก็ยังบ่เดินยาวนะครับ เอฟ ซี เพิ่งเดินมาหกเจ็ดงวดกำลังเดินดี ก็เอาไปเบิ่ง ไปเทียบชนกันอีกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มพาเฮ็ดเบิ่งนะครับ ก็บ่ได้บวกหลายดอกก็สิเฮ็ดซ้ำนี่แหละครับ เอฟ ซี นี่ สามสี่ งวดนี่ นะครับเนาะ ครับ เอาเบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี สามสามหนึ่ง ห้า แปดสาม ล่างสี่สอง สามศูนย์ ศูนย์ เก้าสองเก้า สามสามสอง แปดสามล่าง สองเก้าแปด เก้าสี่สาม เจ็ดศูนย์สาม ล่าง เจ็ดห้า ห้าสี่ศูนย์ สี่แปดสี่ หกหกเก้านะครับเนาะล่าสุด ล่างห้าศูนย์ เก้าเก้าหก นี่ครับ เอฟ ซี เลขหน้า เลขหน้าครั้งที่สองนะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอฟ ซี หลักสิบล่างแต่ว่าก็เป็นสูตร สูตรเพิ่งเดินมาในหกเจ็ดงวดนะครับ เอฟ ซี ก็เอาไปเบิ่งไปเทียบชนกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะที่จริงเลขศูนย์นี่พ่อแต้มเคยลงจับคู่ให้ เอฟ ซี แล้วเด้แต่ว่าก็จะมี เอฟ ซี เข้ามาใหม่เนาะครับเนาะยังบ่เห็นเนาะครับก็อยากเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับเฮ็ดเฮ็ดคือบ่เตรียมไว้จังซี่ก็ได้เด้อครับ เอฟ ซี แต่เราขีดเส้นดีๆเนาะครับเนาะขีดเส้นดีๆเฮ็ดเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้มันจะได้เฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะครับ เอฟ ซี นับไปพร้อมกันแล้วเนาะครับเนาะเลขบ่หลายตัวบวกบ่ได้หลายเราก็บ่ต้องเอาไปใส่เครื่องคิดเลขดอกหลักร้อยนะครับ เอฟ ซี ห้าบวกสี่เป็นเก้าแม่นบ่ครับเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสี่คงที่เป็นหกแม่นบ่ครับเป็นหกเข้ากับใส่หกครับ เอฟ ซี บัดนี้หกตัวนี้มาบวกสองครับหกบวกสองเป็นแปด พ่อแต้มเขียนใส่นี่รถใกล้ๆกันนี่ บวกสองเข้าใจแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสี่เป็นหกเขาก็ใส่หก หกมาบวกสองคงที่เป็นแปดนี่ครับ นี่ครับง่ายๆบ่บ่บ่ยาก อันมานี่ สาม สามบวกแปด เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดมาบวกสองก็เป็นสิบสาม สามมาบวกสี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ดนั่นบ่ครับ เขาก็ใส่เกียรติ นี่ครับ เกียรติบวกสอง เกียรติบวกสองเป็นเก้า ครับ เอฟ ซี หลักสิบล่างเนาะครับเนาะเป็นสูตรระยะสั้น เข้ามาแล้วหกเจ็ดงวดกำลังเดินดี นะครับเนาะ วันนี้ เจ็ดบวกเจ็ด เป็นสิบสี่แม่นบ่ครับ สี่บวกห้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้ามาบวกสี่ครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามแม่นบ่ครับ เอฟ ซี สิบสาม สิบสามเท่ากับจะสามครับ นี่ สามบวกสอง คงที่ สามบวกสองเป็นห้า นี่ครับ เอางวดที่จะถึงนี่ครับ เอฟ ซี เอองวดวันที่ สิบหกตุลาคมหกห้านะครับเนาะเตรียมขออวยพรให้มันเดินต่อนะครับเด้อ วันนี้หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดมาบวกเก้า สิบเอ็ดบวกเก้าก็เป็นยี่สิบเป็นบ่ครับ เอฟ ซี ยี่สิบมาบวกสี่คงที่ ก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เท่ากับจะสี่บ่ครับสี่ ครับ สี่บวกสองคงที่ สี่บวกสองเป็นหก นี่ครับคือหลักสิบล่าง นะครับเนาะ วันนี้สังเกตบ่สังเกตขอสังเกตได้บันพ่อแต้มสิ ผ้าเบิงนะครับเนาะ หกกับแปดนี่ หกกับแปดนี่เป็นเลขคู่แม่นบ่ครับ เอฟ ซี มาแปดสาม แม่นบ่ครับนี่ มาหลักสิบ งวดต่อมาได้เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้านี่เป็นเลขคีกแม่นบ่ครับ เออเจ็ดกับเก้านี่เป็นเลขคีก มาเจ็ดห้านี่ครับ มาเข้าหลักสิบ เจ็ดห้า งวดที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มสิเห็นอยู่ เนาะครับเนาะ เออ พ่อแต้มเน้นหลักสิบล่างนะสามกับห้านะ ที่จริงแล้ว มันเป็นส้นหาตัวเดียวเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ที่มันนี่เลขของพ่อแต้มสูตรที่มันหลุดนะมันได้หนึ่งสองสาม พ่อแต้มก็เลยอ่าพะวง พะวงสามนำ ที่จริงมันได้ห้าตัวเดียวเท่านั้นแต่ว่าสูตรหนึ่งสองสามมันหลุด และที่ที่ที่ไปที่มาที่พ่อแต้มเอาสามกับห้าไปเป็นหลักสิบล่างนะครับ มานี่สามกับห้าสามกับห้าเป็นเลขคีกนี่บ่ครับ เอฟ ซี มันมาเข้าห้าศูนย์ เนี่ย บานนี้งวดที่จะถึงนี่ครับ เอฟ ซี สิบหก ตุลาคม หกห้า พ่อแต้มขออวยพรให้มันเดินต่ออีก นะครับเนาะ ที่จริงแล้วเลข มันกำลังเดินหกเจ็ดงวดครับ เอฟ ซี เออแต่ว่าแนวโน้มของเลขนี่ ให้สังเกตเป็นเลขคู่มันบ่ครับ งวดวันที่สิบหกตุลาคมเนี่ย เอฟ ซี เอาลองเอาไปใส่กับสูตร สูตรเก่าน่ะสูตรที่พ่อแต้มลงให้ไปแล้วนะครับเนาะเอาไปใส่กัน มันจะส้นตัวใด ฉะนั้นแล้วเราจะเข้าใจได้เราจะรู้ได้เลยว่า หลักสิบล่าง น่าจะเป็น เลขคู่แม่นบ่ครับ เอฟ ซี เออนี่คือข้อสังเกต นะครับเนาะ อืมแต่ว่ามีส่วนแล้วพ่อแต้มเบิ่งแล้วครับ เอฟ ซี มีส่วนแน่นอน เอองวดนี้มีส่วน นะครับเนาะ เออขอให้มันเดินต่ออีก เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรมันเดินยังบ่ยาวอาจมันจะเดินยาวได้ หรือจะสุดแค่นี้เฮาก็เอาไปเทียบกันหลายๆสูตรลองมึงเนาะครับ เอฟ ซี เนาะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มานั่นล่ะ <laughs> ให้พ่อแต้มเอาเลข ล่างในหลายสูตรเอามาร่วมกัน เออ ตัวใดมันสิส้นกันหลายเนาะ เอฟ ซี เนาะ เฮาแยกก็ได้ครับ เอฟ ซี แยกหลักสิบเนี่ยหลักสิบล่างเนี่ย สมมุติว่าเฮามีสองสูตรสามสูตรจังก็แล้วแต่ เอาหลักเอาเอาหลักสิบมามามาใส่กันในหลายสูตร ส้นกันตัวใดเฮาก็คัดออกมา บัดนี้เลขล่าง อีกสูตรซุ่มหนึ่งหั่นถ้ามันบ่ส้นเฮาไปจับคู่เลยจังซี่ นะครับเนาะเข้าใจเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มก็ เว้าให้เข้าใจละเอียดแต่ว่าก็สิมีครูบาอาจารย์หลายท่านอยู่ดอกที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ก็สิเป็นนักคิดนักคำนวณคือกันกับพ่อแต้มก็สิมีหลายอยู่เนาะครับเนาะ ครับ อืมผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะเออมีผิดมีถูกมีเข้ามีหลุดคือกัน เนาะครับเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ากะสิ มีเดือนอยู่ดอกของพ่อแต้มก็ได้ เป็นที่ เอฟ ซี ก็สิบ่คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มเนาะคันเลขบ่เข้าเนาะครับเนาะเลขสูตร เสียแต่จับคู่บ่บ่ถูก นี่ล่ะคือมี เอฟ ซี คอมเมนต์มา อันสูตรที่ได้แปดเก้าศูนย์นั่นน่ะ เออ พ่อแต้มเอาห้านี่ไปจับซะห้าแปดห้าเก้าสามแปดสามเก้า ศูนย์บ่เอา บ่มักศูนย์ <laughs> โอ้ย สิ้นดวงเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม เอ่อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำเด้อครับเด้อผู้เขามาใหม่ มาเห็นอยากได้สูตรไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันก็ อย่าลืมกดติดตามพ่อแต้มไว้เนาะครับเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ เอ่อยังอีกเลขบนยังอีกหลายอยู่ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มา เออมื้อนี้พ่อแต้มลงไปให้ เมื่อวานนี้เนาะครับเนาะก็มีหยังล่ะ เลขบนแบบสองตัวมาตัว หกเก้ามานำกันงวดที่ผ่านมาเลขบน ก็ลงให้ เอฟ ซี ไปแล้วเนาะครับเนาะยังอีกสูตรหนึ่งอยู่ สูตรหนึ่งมันได้สี่กับเก้าวะ ยังประมาณนั้นล่ะแต่งวดนี้พ่อแต้มก็ยังบ่ได้คำนวณอยู่ ก็สิมาคำนวณพร้อมกันกับ เอฟ ซี นี่แหละเนาะครับเนาะ เอา สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเด้อขอให้ทุกคน เอ่อวันที่สิบหกตุลาคมขอให้โชคให้มันให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับผม